สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับนักพัฒกับโนกะนะครับ ใน YouTube นักพัฒกับโนกะ YouTube ใน Facebook ก็นักพัฒกับโนกะนะครับ อยู่ในช่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ใน Facebook ทุกท่านครับ คลิปวิดีโอที่ผมได้ทำต่อไปนี้ ถ้าทุกท่านคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง รวมทั้ง กดติชมนะครับ ผมทำมันผิดพลาดตรงไหน หรือท่านคิดเห็นว่าวิดีโอที่ผมได้ทำนี่มันไม่ดี ผมยินดีนะครับ รับคำติชมจะเอามาปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ผมเสนอตอนว่าเช็ครถให้พร้อมก่อนการเดินทางนะครับ เรามาดูกันเลย เราจะเช็คอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะเช็คน้ำมันเครื่อง เราดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาแล้วเช็ดนะครับ เช็ดให้อย่างนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องแล้ว แล้วเราก็เสียบลงไปในรูดึงขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่วัดน้ำมันเครื่องจะเห็นได้ว่ามีน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 2 จุด จุดบนกับจุดล่าง ถ้าจุดล่างนี่คือต่ำอันตราย ถ้าจุดบนนี่ถือว่าปกติโอเคครับ น้ำมันเครื่องผมพร้อม ต่อไปดูน้ำนะครับ น้ำในหม้อน้ำจะมีอยู่ 2 ขีดนะครับ จะเห็นได้ว่าของผมอยู่ขีดบนแสดงว่าปกตินะครับ ต่อไป ที่น้ำปัดกระจกน้ำฝนนี่หน้ารถนะครับ ปัดกระจกหน้ารถมีเต็มโอเค ปิดได้ ต่อไปนะครับ น้ำมัน power มีนะครับ อยู่ในเขตขีดที่ปกติโอเคนะครับ <coughs> แบตเตอรี่นะครับ ดูเลยนะครับ แบตเตอรี่ของผมนี่เช็คตรงนี้นะครับ สีเขียวปกติถ้าเป็นสีแดงสำหรับรถรุ่นนี้อันตรายไม่ดีนะครับ อันนี้สีเขียวปกติ แต่แบตเตอรี่ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ แบตเตอรี่บางลูกจะมีแถบเห็นน้ำกรดน้ำกลั่นอยู่นะครับ จะมีเส้น2เส้นตรงนี้นะ แต่ของผมไม่มีนะ <coughs> ต่อไปนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกผมโอเคเต็มพร้อมนะครับ <coughs> ต่อไป ยางรถยนต์นะครับ ควรที่จะตรวจเช็คทั้ง4ล้อนะครับ ตรวจเช็คดูเลยนะครับว่ามีตะปูเรือใบสกุไลไขควงน็อตหรือเหล็กหรือเศษกระจกหรือหินอะไรทิ่มยางรถยนต์เราคาไหมนะครับ เช็คทั้ง4ล้อเลยนะครับนะครับ รวมทั้งดูลมยางของเราด้วยนะครับ โดยปกตินะครับ รถเขาจะเติมอยู่ที่รถผมนี่ผมใช้อยู่ที่35กับ40นะ ผมใช้ของผมผมชอบแบบนี้ครับผม ล้อด้านซ้ายหลังโอเคนะครับ หน้าซ้ายโอเคนะครับ อันนี้คือความพร้อมภายนอกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ เช็ค เรื่องไฟนะครับ เรื่องไฟ เดี๋ยวผมให้ช่างภาพไป ยืนรอหน้ารถแล้วเดี๋ยวผมจะ ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟหน้า ไฟท้ายนะ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ไฟหน้าทั้งสองดวงติดพร้อมไฟหรี่นะครับ ต่อไปผมจะเช็คไฟเลี้ยว วิธีการเช็คไฟเลี้ยวง่ายๆนะครับ กดสัญญาณไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากที่ตามภาษาชาวบ้านเรียกนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเดี๋ยวให้ช่างภาพดู ช่างผมกดแล้วเดี๋ยวช่างภาพก็จะเดินไปดูข้างหลังรถด้วยเลยนะครับ ว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลุงจะพูดต่อไปเดี๋ยว ตอนนี้เราก็เช็คแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างติด ต่อไปดูสัญญาณไฟเบรกไฟท้ายนะครับ ติดหรือไม่ ต่อไปนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ คือสัญญาณไฟถอยหลังในเวลายามค่ำคืน ถ้าไฟถอยหลังเราไม่ติดนะครับ จะเป็นอันตรายมากนะครับ เราก็อาจจะถอยชนอะไรต่ออะไรได้ เดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์ถอยหลังนะให้ช่างภาพผมดูนะครับ ว่ามันติดไหมนะ พร้อมกับ อีกจุดหนึ่งที่ผมจะบอกเดี๋ยวผมจะให้ น้องเขา ให้ดูเลยนะครับ จุดนี้ผมโดนตำรวจจับมาแล้ว มันไม่ติดครับ เคยโดนมาแล้ว200นี่ครับ ไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนสำคัญมากเวลาเจอด่านกลางคืนนะครับ ต้องติดนะครับ ถ้าไม่ติดผมโดนมาแล้ว200ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ <coughs> เกียร์ถอยหลังนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เช็คไป ภายนอกนี้เราเช็คหมดแล้วนะครับ รถคันนี้พร้อมที่จะออกในการเดินทางนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้บอกทุกท่านไว้นะโอ้โหนี่สำคัญมาก อย่าลืมนะครับ สตังค์นะครับ ในกระเป๋าจะเดินทางต้องใช้สตังค์น้ำมันในรถนะครับ ต้องเต็มนะครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ